สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมกับช่างแมนก็มาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะโดยที่วันนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยที่ดีทำให้คุณผู้ชมประหยัดลงได้ไม่ต่ำกว่า
ครับ
สิบ เท่า อันนี้ก็คือ SSV Grab นะครับตัวมันเองเนี่ยผมดูเนี่ยช่างแมนมันก็คือปากคีบอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ทำไมเราถึงต้องทำปากคีบแบบนี้ออกมา
ปกติแล้วเราจะต้องใช้รถคีบถึงสองตัว
เพื่อจะรองรับกับหางตัดอ้อยของเรา
หากกับห่างตัดอ้อยของเรา
เพราะว่าหางของเรามันทำงานเร็วใช่ไหมคือรถคีบคันเดียวทำงานไม่ทัน
ใช่ครับ ครับ กรณีที่ลูกค้ามีจำนวนอ้อยพอสมควร
เออ
สมมุติว่ามีสัก สองพัน ตันอะไรเงี้ย
อืม
อ่า แต่ถ้าประมาณพันกว่าตัน
อืม
อ่า อะไรเงี้ยไม่จำเป็นครับ ก็รถคีบคันเดียว
อืม โอเคก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ากว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างเงี้ยคือเราทำมาหลายดีไซน์แล้ว
ครับ ครับ
ทั้งแบบว่าปากโค้งปากแบน
ดีไซน์แรกของเรารูปนี้เลย
อ่า
แต่ระยะกว้างมากกว่านี้
อ่า
ครับ
แล้วมันเกิดยังไงปัญหา
จะสังเกตด้านหน้านะครับ
อืม
พอเราคีบแล้วมันจะโค้ง
อืม
พอเราโค้งปุ๊บ แทนที่เราจะคีบอ้อยได้มาก
ครับ
กำมาดันมาเยอะก็จริง แต่กำมันได้น้อย
อืม อ๋อก็คือเวลามันยุบไปเนี่ยคืออ้อยเนี่ยมันไหลมาก็อ๋อกองกองไหลอยู่ปลายๆนี่แหละ
ใช่ครับ
แต่พอปลายโค้งข้างหน้าจิกเข้ามา
ครับ
นี่มันตวัดอ้อยลงมาตรงนี้
เพราะว่ามันก็ลงมาเป็นวงกลม
ใช่
ครับ ตรงนี้อ้อยหายไปแล้ว ที่เราจะกำเข้ามา
อ่า โอเคก็เลยเป็นดีไซน์ที่สอง
ครับ เป็นดีไซน์ที่สอง
ดีไซน์ที่สองเราคือเป็น
ขายาวครับ
ตัว ขาตรงนี้จะยาว
ใช่ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะแบบเลี้ยงให้อ้อยมันอยู่ในตัวมันได้มากขึ้น
ใช่ครับ
นะ ก็ปรากฏว่าเป็นไงทีนี้
เวลารถเราวิ่งมานะครับ
อืม
ตรงเนี้ยจะเป็นกระพักลงไป
อืม
อ้อย อ่า ปากคีบมันดันเสยขึ้น
เสยขึ้น
เชิดขึ้นครับ
อืม
หรือว่าล้อรถเราอยู่ที่สูง
อืม
ตรงเนี้ยมันไม่ถึง
ครับ
ครับ
อ๋อก็คือพอไม่ถึงปุ๊บปากคีบก็ก็เลยอ้อยไปอีก
ใช่
ก็คือเอาเก็บไม่หมด
อ่า อย่างตัวแรกที่เราทำนะครับท้ายร่องเก็บไม่เกลี้ยง
อืม อืม
พอถึงอ้อยน้อยๆครับ
อืม
มันก็ดันอ้อยทิ้งหมด
แค่นั้นแหละคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งปวงคือผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเรานึกว่าอยู่ๆจะทำออกมาแล้วมันสำเร็จได้เลย
ครับ
เราออกแบบมาหลายตัว
ครับ
กว่าจะเจอจุดที่ลงตัวเนี่ยแบบเก็บอ้อยได้หมด
ครับ ครับ
ทีนี้เราสังเกตเห็นเนี่ยมันธรรมดาปากคีบเนี่ย ไฮดรอลิกอันเดียวเอาไว้กำอ้าก็น่าจะพอแล้วแต่นี่สังเกตดูว่าช่างแมนมีไฮดรอลิกอีกสองลูกนี่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้มีหน้าที่อะไร
ความง่ายครับ
ความหงาย
ครับ
ก็คือเหมือนของรถคีบเลยที่มันปากคีบความหงายได้
ใช่ครับ เหมือนรถคีบใหญ่ครับ
อ่าอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต่างจากรถคีบใหญ่ตรงที่ว่ามันยกสูงไม่ได้เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เพราะงั้นการควักการล้วง
ใช่ครับ
อะไรยังทำได้ดี
ครับ
โอเค
ทุกอย่างที่เราออกแบบมาเนี่ยครับ
อืม
เราไปลองใช้มาก่อน
อืม
พอลองใช้แล้วเกิดปัญหา เราแก้แก้ไข
อืม
อ่า สมมุติว่าตอนนี้เรา เราคีบแล้วมัน มันหดเข้าเคี้ยวบนมันหดเข้านะครับ
อืม ใช่
พอเวลาความง่ายได้
อืม
พอก่อนที่เราจะคีบนะครับ
อืม
เราก็คว่ำลงมาก่อน
อ่าก็คือ จิกลงจิกลง
ใช่ครับ เคี้ยวหน้าจะถึงก่อนเคี้ยวหลังอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นใช้เคี้ยวหน้าดึงเขากลับเข้ามา
ลูดกลับเข้ามา
กลับเข้ามาแล้วก็เราสามารถเดินหน้าแล้วก็กำพร้อมเลยครับ
เดินหน้าตามแล้วกำ ก็คือสไตล์รถคีบดีๆนี่แหละ
ถูกครับ
อ่าแต่ทีเนี้ยที่ผมบอกว่าเราจะสามารถประหยัดได้เป็นสิบเท่า
ครับ
ผมก็อ้างอิงจากราคารถคีบเนาะ
กรณีที่เราไปซื้อรถมือสองแล้วกันที่พอใช้ได้นะครับ
ครับ
สตาร์ทสองแสนกว่าอยู่แล้ว
สองแสนกว่านี่ผมว่าทำเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เอาแบบ
นี่นี่คืออ่าเราสตาร์ท
อ่า
สตาร์ทเบื้องต้นนะครับสองแสนกว่า
ใช่คือ คือทำเยอะอะผมว่าสองแสนกว่าทำเยอะแน่
อ่า ตามที่ผมเคยไปดูให้ลูกค้านะครับ
อืม
ไม่ต่ำกว่าห้าแสน
นั่นแหละถ้าต่อใหม่ก็เหมือนอย่างที่เราเคยต่อเนาะต่อใหม่สุดๆเลยเป็นล้านก็ถึงรถคีบนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แต่คันนี้ประหยัดไปสิบเท่าเพราะอะไร ชุดอย่างนี้อ่ะเนี่ยผมวันนี้ผมบอกราคาได้เลย
ตัวนี้ไม่ถึงแสนครับ
ไม่ถึงแสนแน่นอน
ไม่ถึงแสนครับในกรณีที่อ่าลูกค้าเอารถมาติดตั้งนะครับ
อืม
ที่เราแต่ถ้าลูกค้าเอาไปติดตั้งเอง
อืม อืม
อันนี้ครับลดไปได้นะครับครึ่งแสนนิดๆครับครึ่งแสนนิดๆแค่นั้นเอง
ก็ถูกลงไปได้อีก อ่าก็คือมาซื้อชุดนี้ไป
ครับ ครับ
เอ่อสายเสยอะไรเราไม่ได้มีให้นะ
ใช่ครับ
สายไม่ให้เพราะว่าไม่ใช่ว่างกนะครับ แต่ว่าช่วงรถ่แต่ละคนไม่เท่ากัน
อา คืออย่างนี้ครับสินค้าของเราเนี่ย
อืม
แล้วแต่ว่าลูกค้าพอใจแค่ตรงไหน
อืม
ลูกค้าจะไปซื้อ control เองใช่ไหมครับ
ก็ได้
ก็ได้
อืม
ลูกค้าจะไปซื้อ coupler ซื้อสายเองทุกอย่างเอาเฉพาะปากคีบเราไปก็ได้
ก็ได้
ครับ
นะ เอาตามที่คุณผู้ชมอาจจะมีทักษะทางช่างอยู่บ้างอาจจะทำตรงนั้นเองได้
ใช่ครับใช่
ตรงนี้เองได้ ก็เอาไปเฉพาะของที่จำเป็น
ตอนนี้เห็นเราใส่รถสองเพลาคีบ
อืมอืม
ถามว่าจำเป็นไหมครับไม่จำเป็นนะครับ
เพลาเดียวก็ได้
เพลาเดียวก็ได้
อืม
อ่าเพลาเดียวประหยัดเรื่องการ service
ครับ
อ่าจุดรับน้ำหนักด้านหน้ายิ่งเป็นสองเพลารับน้ำหนักเยอะการสวิตก็จะต้องต้องสูงขึ้น
อืม อืม อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นเพลาเดียวถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นเป็นเมสซี่รุ่นเก่าๆแล้วกัน
ครับ
จะมีติกันว่าคอม้าเล็ก
อืม
หักง่าย
อืม
เอาไปอ่า modify ให้เป็นคอม้าใหญ่
อื
รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นครับ
ม อืม
SSV Grab ของเราเนี่ยก็หนักอยู่ประมาณสองร้อยกิโลเศษ
อืม
ขี่ไปอีกประมาณสักสี่ร้อยโล
ก็ยังไงก็ไม่เกินตันแน่ๆ
ไม่เกินตันครับ
โอเค ก็คือเรื่องการรับน้ำหนักของพวกคอม้าอะไรเงี้ย
ครับ
น่าจะยังเอาอยู่
ครับ
นะ จริงๆแล้วตรงนี้มันคุ้มค่ามากตรงที่ว่ารถไถเรามีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราต้องการงานแค่ช่วยย้ายกองออก
ใช่ครับ
หน้าที่ในการคีบขึ้นรถหลักเนี่ยยังเป็นรถคีบอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ตัวนี้เราเอามาเพื่อช่วยรถคีบ
ครับ
ในการแบ่งเบาภาระมัน
ครับ
มันจะช่วยได้เร็วขึ้น ในเมื่อรถไถมีอยู่แล้วซื้อไปแค่นี้มันถูกกว่า
ไม่ว่า ไม่ว่าลูกค้าจะมีสี่เอ่อสี่ล้อรถไถดัดแปลงสี่ล้อประกอบเองสามล้อจะมีอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม อืม
เอาไว้ขึ้นรถอย่างเดียว
อ่า
ลูกค้ามีรถอยู่แล้วสมมติกรณีมีรถคีบอยู่แล้วสองคัน
อืม
ถามว่าจำเป็นต้องใช้ทั้งสองคันไหมครับ
น่ะ มันก็นะ มันก็คือจ่ายเงินเพิ่ม
การสึกหรอก็มากขึ้นนะครับ
ใช่ มันจ่ายเงินเพิ่มอีกเยอะอ่ะ
อ่า
อืม
ลูกค้ามีรถอยู่แล้วเอาไปไว้รถ spare เวลาเสียขึ้นมานะครับ
อืม
เราเอารถ spare มาใช้
อืม
รถตัวหลักซ่อม
อืม
ซึ่งรถที่คีบย้ายเรามีอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น
อืม
ครับ
แล้ว concept เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมตรงที่ว่าเมื่อเลิกใช้
ครับ ครับ
ก็ถอดออกง่ายๆตรง coupler อย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะคุณจะไปใส่ด้านหน้าจะไปใส่อะไรก็แล้วแต่ถอดออกได้เลยยกชุดไปเลย
ครับ กรณีที่ถอดก็ถอดสลักสองตัวสองจุดนะครับ
อ่าสลักครับ
สลักก็คือด้านหน้าเรานี่แหละ
อืม
สลักด้านหน้าเราดีๆนี่เอง
อืม
แล้วชัก coupler ออกไปสี่เส้นนะครับ
อืม
สายทั้งหมดหกแต่เราชักออกไปแค่สี่
อืม
คู่นี้เป็นของด้านหน้าอยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อคู่นี้เป็นกระบอกยกได้อืม
ตัวนี้ต้องใช้ครับ
อืมอ่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อไปติดตั้งเองคุณผู้ชมก็ไปติดตั้งท่อติดตั้งอะไรเงี้ยท่อน้ำมันให้มันเรียบร้อย
ครับ ครับ
ไอ้จุดที่เป็น control ตรงนั้นจะเอาตรงไหนก็เอาให้ถนัดตัวเองไปแต่ถ้ามาที่อู่เราก็มาบอกเราได้อยากได้ตรงไหน
ใช่ครับ ก็สไตล์ประมาณนี้ครับ
อืมแล้วสมมติว่าถ้าคุณผู้ชมมีงบประมาณที่จำกัด
ครับ
คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า เขาไม่ต้องการความหงายแล้วกัน
ครับ
อ้อยจะเหลือบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขารับได้ตัดทิ้งได้ไหมเอาออกได้ไหมได้
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ก็เรียกว่า ตรงนี้จะไปต่อกับสลักไปเลยนะคือไม่มีจุดความหงายแล้ว
ใน ในกรณีที่เอาไปใช้โดยที่ไม่มีความง่ายนะครับ
อืม
เวลาคีบท้ายร่องอ้อยบางๆน้อยๆใช่ไหมครับ
อืม
คุณก็คีบหมดแค่ไหนใช่ไหมครับดันลงท้ายร่องไปเลย
อืม อ๋อก็คือตรงนั้นจะช่วยย้ายมาไม่ได้แล้ว
รถคีบใหญ่เก็บ ใช่ครับ
ต้องให้รถใหญ่มาเก็บ
ใช่รถใหญ่เก็บเพราะรถใหญ่เนี่ยยังไงก็ความง่ายได้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อ่าถ้าลูกค้าต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ครับ
ต้องการประหยัด นะแต่น้ำก็ลดได้เยอะนะ
ก็ประหยัดชุดนี้ไป
ใช่
อย่างน้อยๆก็เป็นหมื่นครับสิ่งที่ประหยัดไปนะครับก็คือกระบอกสองจุดครับ
ครับ
อ่าแขนต่างๆอย่างเงี้ยครับ ของเราสลักชุดนี้ข้างในมีบูท
อืม
ค่าใช้จ่ายก็เลยสูง
อืม
ครับ เวลา service นะครับอ่ากรณีที่บูทตัวนี้เสียครับเปลี่ยนบูทไม่ต้องเปลี่ยนแขนเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนปลอกครับ
อืม
ครับ
โอเคก็เรื่อง service ก็ค่อนข้างง่ายก็ตาม concept ของเรา
ครับ
ปกติเราทำอะไรเนี่ยเราจะคำนึงถึงความประหยัดคุ้มค่าที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
รถไถใหญ่ในเมื่อตอนที่มันตัดอ้อยยังไม่ทันได้ใช้เอามาช่วยคีบไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ในเมื่อความต้องการของเราต้องการแค่คีบ
ครับ
ย้ายกองออกจากแถว
ครับ
ก็ใช้แค่นี้ก็พอ
ใช่ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อรถคีบอีกคันหนึ่งมา
ครับ
ซึ่งมันลดงบประมาณได้เป็นครึ่งล้านอ่ะถ้าคิดเต็มๆอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเงินตรงนั้นเราก็เหลือขึ้นเนาะ
ครับ
และการบำรุงรักษาอะไรก็ไม่ได้มี
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะทำอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเอาจริงๆแล้วเราต้องดัดแปลงรถอะไรเยอะหรือเปล่าช่างแมน
ครับ จุดที่ดัดแปลงก็คืออ่ามี control นะครับจากปกติแล้วเรามีด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่า control มีหนึ่งแกนใช่ไหม
ใช่
เราก็เพิ่มจากหนึ่งแกนเป็นสามแกน
ไปดูดีกว่า
ได้ครับ
นะอยู่ทางนี้คุณผู้ชมมาอ่านี่ก็คือ control สามแกนที่ว่าจากปกติมันควรจะมีแค่แกนเดียว
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าใช้ยกแค่กระบอกด้านหน้าเท่านั้นแต่ตอนนี้เป็นสามแกนก็คือยกขึ้นลง
ใช่ครับ ครับ
คว่ำหงาย
ใช่ครับ
และกำอ้า
ใช่ครับ
ก็คือเป็นสามแกนตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วน้ำมันล่ะมันออกมาจากไหนอ่ะ
ตัวนี้เป็นเมสซี่นะครับ
อืม
อ่ามีปั๊มสองตอนอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับตรงนี้
เราก็แยกมาหนึ่งตอน
ครับ
หนึ่งตอนเนี่ยเป็นพวงมาลัย
ครับ
อ่าหนึ่งตอนเป็นด้านหน้า
อืมก็เป็นของเดิมของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะตรงนี้เราไม่ได้ไปดัดแปลงปั๊ม
อืม
นี่กรณีที่เป็นปั๊มที่มีพวงมาลัยและด้านหน้าอยู่แล้ว
ก็คือมีปั๊มสองตอนให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีอ่ะเป็นรถเป็นรถไม่มี
ไม่มี
power มาเลย
กรณีที่เป็นรถอ่าแมสซี่รุ่นเก่าแล้วกัน
อืม
อ่าอย่างฟอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่แล้วเพราะเขามีปั๊มขาวปั๊มแดงอยู่แล้ว
ครับ อืม
แมสซี่รุ่นเก่าจะมีแค่ปั๊มพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายชักปั๊มพวงมาลัยออกครับ
อืม
แล้ว modify เป็นปั๊มสองตอนสมมุติว่าหาที่ modify ไม่ได้
ก็มาที่เรา
ติดต่อมาทางเรา
ก็เรียกว่าเรารับจบอ่ะ
เรารับจบครับ
<laughs> มาตรงนี้แล้วกันแล้วก็ดูแล้วมันไม่เสียรถด้วยนะ
ครับ
คือตัวรถยิ่งถ้าแบบมีสองตอนให้อยู่แล้วนี่คือแทบไม่มีอะไรที่จะเสียเลย
ใช่ครับใช่
อาจจะมีการที่เราจะต้องติดตั้งชุดแขนในตรงนี้บ้างแต่ก็เล็กน้อยอ่ะ
ครับ
เป็นธรรมดาอย่างตรงนั้นก็ไปจับกับคอหงซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ครับ
อืม
ในกรณีที่เอามาให้เราทำเนี่ยครับแปลงปั๊มด้วยอะไรด้วยนะครับเตรียมเงินมาหนึ่งแสน
อืม
เหลือครับ
มีทอนแน่นอน
มีทอนครับ
โอเคแล้วย้อนกลับไปที่คานด้านหน้าหน่อยเมื่อกี้ผมลืมถาม
ได้ครับ
ไอ้ไอ้รูระยะห่างระหว่างสลักเนี่ย
กระบอกสลักใช่ไหมฮะ
ใช่ระยะห่างระหว่างกระบอกสลักเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะว่าเอ้ยรถมันจะมาใส่กับ เครื่องมือของช่างได้เลยไหมอืม
คือณปัจจุบัน อของไคเฮงลี่นะครับเป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อืมก็
ของเราเองเป็นไคเฮงลี่ทั้งหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นสเปคของเรา เริ่มต้นไคเฮงลี่เป็นเกณฑ์แล้วกัน
โอเค
แต่สมมุติว่าของลูกค้าเป็นค่ายอื่น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้าแท้
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม ที
ครับ
หรือ เค เค อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลว่าจะใส่ได้ไม่ได้
อืม
สมมุติลูกค้าไม่ใช่ของไคเฮงลี่นะครับ
อืม
เราจะไม่เชื่อมกระบอกไปให้
อ๋ออ๋อใช่เพราะว่าคือถ้ารถมาหาเราอ่ะเราเราค่อยทำตามรถลูกค้าได้อยู่แล้วแต่ในกรณีซื้อไปเองอ่ะเราอาจจะไม่ได้เชื่อมตรงแกนกระบอกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็จะเชื่อมตรงที่กระบอกใส่สลักครับ
อ่า
อ่าเราจะแต้มยึดไปให้เพื่อเพื่อที่มันเป็นชุดไปใช่ครับลูกค้าไปขยับเองได้ตามตามใจชอบเลย
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเฉยๆอืมโอเคก็ประมาณนี้เนอะสำหรับ SSV Grab ของเรานะครับผู้ช่วยรถคีบ
ครับ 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 ครับ
ตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าจะตอบโจทย์การทำงานของชาวไร่ที่ตัดอ้อยแบบวางลายได้เป็นอย่างดีรวมถึงชาวไร่อ้อยที่ยังใช้แรงงานคนในการตัดอยู่
ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้ก็สามารถเอาไปช่วยได้กรณีคุณเจอ
ใช่ครับ
ฝนตก
ครับ
หรือดินนิ่มอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้อาจจะช่วยในการที่จะทอยอ้อยออกมา
ครับ เพราะว่าน้ำหนักเขาจะเบา
อ่า
ครับ
แล้วมันก็สะดวกกว่าการที่เราจะใช้แบบไอ้หางเสียบอะ
ครับ
แต่แต่ก่อนเรามีเนาะหางเสียบแล้วก็ไปดึงอ้อยออกมาอันนั้นก็ได้น้อย
ครับ คือทุกทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยเราใช้เองทั้งนั้น
อืม อืม
ครับ
โอเคก็หวังว่ามันจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะตอบโจทย์การทำงานของคุณผู้ชมนะเอาล่ะเดี๋ยวว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราให้ผู้ชมมาดูการทำงานดีกว่า
ครับ ครับผม ครับผม
ว่าการทำงานของมันเป็นไงเวลาเก็บอ้อยเนี่ยมันเก็บเรี่ยราดไหมกำอ้าคว่ำหงายอะไรเงี้ยมันช้าหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะแล้วก็ไปดูกันเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอผมกับช่างแมน
ครับผม
ต่อไปในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ